ฮะเขียวมาเขียวมา กล้องหนาเออ
ไปไกล
กลับบ้านบ่ได้
เฮ้ รอถ่าคิว ขึ้นบักกลับบ้าน
ขึ้นบัก กลับบ้านให้ได้ใดหางเหือผันฮัก
เอ้าแค่นี้
ขึ้น เอาเดี๋ยวนี้แหละ
เอ้า
เออ
แปวเฮาเฮาคือตกข่าวเออแต่แท้นี้
แต่แล้ว ตกข่าว
แปว
หิวตกข่าว
ค่ำแล้วจ้ะเฮ้ย
เสียงเลย
คิดฮอดสวรรค์เด้คิดฮอดสวรรค์เด้น้อ
เออคักคักยังวะ
บางที
ของฝากเมืองพีนนะ
โอ้ ไซอิ๋วบ่วะเจ้าก็
เฮียไก่
ของแท้ของแท้
โบเฮา
เอามาในรถนะ
ของแท้
บ่ได้กอกเฮาบ่ได้กิน
เอามาฝากกัน
อ๋อ เหลือง
เขาเป็กเลยดิ
เฮาเป็นคนคำฮู้
เต็มเลย
เป็กแล้ว
อ่าเฮียวง
เดี๋ยวเด้อของแท้เด้อนี่เด้อ
ของแท้
เอามาเนี่ย
ของแท
ขึ้นไปมันสิแยกกันนะ
เมืองพีน
้
ของแท้เมืองพีน
ของแท
มาฝากกัน
้
โน่นย่าง ของโน่นย่างเด้อนี่เด้อ
โอ้ยจักขวดแพ็คหนึ่งบ่ลือ
สีแบบนี้นี่แซ่บได้
สิบสอง
คือสีหอม
ให้ตั้งจักขวด
ดม
ชื่นใจ
ดมแล้ว แกเมา
เหนื่อย
แกเมารถถ่ายได้
กัน บ๊ายบาย
เออ
ถ่ายรถอ่า
โอ้มักทายเนี่ยนี่มันคอยเอาไปวัดทำกันได้น้ำเด้เนาะคือสิบริพากัน
ยังเลย
ไปเสียมิตรพลานหินนะหั่น